เรื่องดีๆใช่ค่ะมีอยู่ทุกช่วงโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะอย่างที่เราเกริ่นกันไว้ต้องฟังกันดีๆเลยนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะ อืม ชอบมาก
เพราะว่าขยะที่เรามองว่ามันไม่มีคุณค่าแล้วนะคะ
อ่า
ทำเงินก็ได้ หรือถ้าจะไม่ทำเงิน
ค่ะ
ทำของใช้ในบ้านของเราเนี่ยแหละ
นะคะ แล้วก็จะทำอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยค่ะ กับคุณพวงรัตน์เบญญากุลค่ะ ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคันนายาวตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
ค่ะ
ท่านจะมาพูดคุยกับเราว่าโครงการดีๆที่น้องลูกน้ำบอกเนี่ยเอ๊ะ
ค่ะ
ทำอย่างไรกันได้บ้างนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกน้ำคุณมะปราง
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องถามก่อนเลยค่ะว่าโครงการนี้นะคะ มีที่มาที่ไปอย่างไร มีความน่าสนใจอย่างไร เราสองคนเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมหรือว่าโครงการนี้ได้ไหมคะ
อ๋อ <laughs> ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือสำหรับโครงการเอ่อที่เราเอ่อนำเสนอก็คือว่าด้วยด้วยผลของการที่ขยะเนี่ยมันจะล้นเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะหาทางออกให้กับขยะอย่างไรที่ไม่ไปเอ่อเอาไปให้รัฐกำจัดอย่างเดียวนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ารัฐกำจัดเนี่ยหนึ่งก็ต้องมีสถานที่ที่จะฝังกลบก็ต้องใช้เงินซื้อ
อืม
ค่ะ
เอ่อมีงบประมาณมหาศาลนะคะ หรือว่าจะสร้างเตาเผาก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมตามมานะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการคัดแยกขยะออกเป็นแต่ละประเภท
อืม
แล้วก็เอาแต่ละประเภทเนี่ยไป
ค่ะ
reuse recycle repair หรืออะไรเนี่ยที่ให้มันให้มันเกิดประโยชน์กับชุมชน หรือว่าเกิดประโยชน์กับครอบครัวเรามากที่สุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะพูดถึง
อืม
อันนี้คือความเป็นมาค่ะ
ค่ะอันนี้คือความเป็นมาของกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้นะคะ และ
ค่ะ
ค่ะ
จะจัดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรบ้างคะ
เอ่อสำหรับของสำนักงานเขตคันนายาวนะคะ เราก็จะมีโครงการที่ที่จะเอ่อให้พี่น้องประชาชนน่ะช่วยกันรณรงค์เรื่องของการคัดแยกขยะแล้วก็เอาขยะกลับมาใช้อีกนะเราจะมีหลายโครงการ โครงการแรกก็จะเป็นเรื่องของการจัดการมูลฝอยโดยชุมชนนะคะ
ค่ะ
ก็คือโครงการนี้เราจะเข้าชุมชนที่ที่สมัครเข้ามา
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเรามีแค่หกชุมชน แต่ปีนี้เราเพิ่มอีกสองก็เป็นแปดชุมชนนะคะ
อ๋อค่ะ
ในชุมชนที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็จะเอ่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการคัดแยกขยะ อย่างเช่นว่าขยะกระดาษอย่างเงี้ยท่านจะคัดแยกอย่างไรให้ให้ขยะมีมูลค่านะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่คัดแยกเป็นประเภทเนี่ยเราไปเอ่อเอาขยะไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า
ค่ะ
หรือว่าซาเล้งเนี่ยมันก็จะได้ราคาที่ต่ำ แต่ถ้าเราแยกเป็นประเภท
อ๋อ
กระดาษขาวกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษน้ำตาล
อันนี้คือเทคนิค ค่ะ
อ่าก็เป็นเรื่องคือเราจะสอนว่าเทคนิคการคัดแยกที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับขยะเป็น
อืม
ค่ะ
อย่างไรนะคะอันนี้ประการที่หนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ประการที่สองก็คือว่าในในเอ่อในชุมชนเนี่ยก็ไม่ได้มีเฉพาะพวกขยะ
ค่ะ
รีไซเคิลนี้อย่างเดียว ก็จะมีพวกเศษอาหารอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
เศษอาหารเราก็จะแนะนำเรื่องของการทำปุ๋ยน้ำชีวภาพนะคะ เพราะปุ๋ยน้ำชีวภาพถ้าทำได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเขาสามารถจำหน่ายได้นะคะ
อืม
อย่างในพื้นที่ของเขตคันนายาวใกล้เคียงเนี่ยก็จะมีหน่วยที่เขารับรับซื้ออยู่แล้ว ก็อย่างเช่นกรณีของทางศูนย์สันติอโศกที่ตรงถนนวมินทร์นะคะเขาก็จะมีการรับซื้อขณะเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
เวลาเราออกชุมชน เราก็สามารถไปขายได้นะคะในในในขวดราคาห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะได้ต้นทุนกลับมาเพื่อจะมาซื้อวัสดุในการทำต่อนะคะอันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากปุ๋ยชีวภาพตอนนี้เราก็จะเพิ่มของการเขาเรียกว่าทำปุ๋ยหมักโดยไม่ต้องพลิกกองนะคะ
อืม
อันนี้เราจะเน้นไปที่กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เรา เช่นว่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวนะคะช่วงนี้นาปรังไม่ได้ทำเพราะเศษฟางเศษอะไรก็จะเหลือเยอะนะคะเราก็จะเริ่มให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำปุ๋ยอินทรีย์โดยไม่พลิกกอง
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้เป็นสูตรที่ทางแม่โจ้ท่านท่านทำทฤษฎีไว้นะคะก็จะไปสอนเจ้าหน้าที่ต่อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเน้นเรื่องของการทำน้ำยาอเนกประสงค์นะคะเพราะว่าเออก็คือเอาเอาเอาเศษผักเศษอาหารเศษผลไม้
ค่ะ
อืม
เราเนี่ยค่ะมาทำแต่ว่าเรามาปรุงแต่งกลิ่นให้มันมันเข้ากับในบ้านได้นะคะเช่นเอาไปล้างจานก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาไปเทในท่อน้ำก็ได้นะคะเพราะว่าพวกนี้เวลาเทไปในท่อน้ำเนี่ยสิ่งที่ท่านจะเห็นทันตาเห็นก็คือว่ามันมันมันไปกำจัดวงจรชีวิตของแมลงสาบ
ค่ะ
อ
อ๋
นะคะทำ
ืม
อ
ให้บ้านเราเนี่ยจะไม่มีแมลงสาบอันนี้ดีมากนะคะ
ค่ะ เห็นผลเลยนะคะ
ค่ะ แหมดีจริงๆนะคะต้องขออนุญาตถามแบบนี้ค่ะว่าเราเคยมีการสำรวจไหมคะว่าพื้นที่เขตคันนายาวมีปริมาณขยะมากน้อยแค่ไหนแล้วส่วนใหญ่ค่ะขยะมาจากขยะประเภทอะไรคะท่าน
ค่ะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะครัวเรือนนะคะเพราะว่าเพราะว่าห้างสรรพสินค้าเราก็มีน้อย
อืม
อืม
ค่ะ
เพราะเราจะมีเป็นบ้านจัดสรรนะคะแล้วก็เป็นบ้านพักตลาดนะคะเพราะขยะก็จะเป็นขยะครัวเรือนที่ส่วนใหญ่
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นขยะเศษอาหาร
ค่ะ
ส่วนขยะเอ่อรีไซเคิลพวกนี้เดี๋ยวนี้พี่น้องประชาชนน่ะเขารู้คุณค่าเ
อ
ค่ะ
ขาก็จะแยกเองอยู่แล้วอาจจะขายซาลงซาเล้งอะไรพวกนี้นะคะแต่
า
ค่ะ
ค่ะ
ว่าขยะเศษอาหารเนี่ยจะเยอะเอ่อในส่วนของห้างสรรพสินค้าที่อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยเศษอาหารเขาก็จะหาวิธีลดคอสค่าใช้จ่ายของเขาเพราะว่าถ้าหากว่าเขามาทิ้งกับเราเยอะๆเราก็
อืม
ค่ะ
เอ่อเขาจะต้องชำระค่าธรรมเนียมเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เราก็แนะนำเขาว่าสมมุติว่าคุณมีร้านที่เขาขายเอ่อที่เลี้ยงปลานะคะเขาจะเอาเศษอาหารท่านไปเนี่ยท่านก็สามารถส่งต่อไปทางโน้นได้เลยไม่ต้องมา
อ๋อ ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่ระบบฝังกลบของกทมนะคะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้น
ค่ะ
ขยะเศษอาหารเนี่ยมันก็จะเยอะนะคะ
ค่ะอืม
ตอนนี้เนี่ยปริมาณขยะเราก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ตันนะคะ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะลดลงแต่แต่เนื่องจากว่า เขตคันนายาวเป็นเขตขยายนะคะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
จะมีบ้านจัดสรรคอนโดที่เส้นทางรถใต้ดิน
กำลัง ขยายพื้นที่
อืม
รถไฟฟ้าอะไรเนี่ยจะผ่านเนี่ยก็กำลังขึ้นขึ้นกันเป็นดอกเห็ด
ค่ะ ค่ะ
เพราะโอกาสที่มันจะไป
มีเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
จะไป ปิดกั้นเรื่องของขยะมันยาก แต่เราทำยังไงว่าให้ขยะที่ออกมาจากพี่น้องประชาชนแล้วมันไปสู่ทางทางการกำจัดที่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นภาระกับสิ่งแวดล้อมกับสังคม
ค่ะ อ่าอันนี้สำคัญ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มากๆ อยากให้ฝากพี่น้องประชาชนนิดนึงอะนะ
ค่ะ
อืม
คะในเรื่องของการคัดแยกขยะนั้นสำคัญอย่างไรและโดยเฉพาะในเรื่องของพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะอยากให้ผู้รณรงค์ปิดให้เราสักนิดนึงค่ะ
อ๋อได้ค่ะเอ่อสำหรับเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้นะคะกรุงเทพมหานครก็ให้ความสำคัญเอ่อเราเนี่ยไปทำในในส่วนของห้างสรรพสินค้าของเขตเลยนะว่าขยะเอ่ออิเล็กทรอนิกส์หรือว่าขยะมูลฝอยอันตรายที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
hazardous waste เนี่ยนะคะเราก็จะให้เขาแยกออกต่างหากแล้วทางกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีรถไปรับนะคะเพราะว่าเรามีเอ่อมีหน่วยงานที่จะรับไปกำจัดโดยเฉพาะนะคะเพราะพวกนี้ไปทิ้งรวมกับทิ้งรวมกับขยะทั่วไปเนี่ยมันจะเกิดอันตรายนะคะ
อืม
ค่ะ
ส่วนสิ่งที่อยากจะขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือขยะมันเกิดจากตัวเรานะคะเราเป็นคนผลิตขยะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลดปริมาณขยะได้ถ้าเราเอาใจใส่ในเรื่องของการแยกขยะถ้าแยกขยะได้อย่างถูกต้องนะคะเราก็จะ
ค่ะ
นำขยะไปสู่กระบวนการกำจัดของกทมเนี่ยได้น้อยลงเมื่อน้อยลงแล้วเนี่ยงบประมาณที่เคยเอาไปทุ่มเทในเรื่องของการจัดการขยะเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยจะได้เอามาพัฒนาทางด้านการ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่อง
ศึกษา
อืม
อื่น
พยาบาลอะไรพวกนี้จะได้เยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
ๆค่ะแหมอันนี้สำคัญมากๆนะคะ
นะคะ เราทำได้ด้วยมือของเรานะคะ อย่างที่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ท่านผู้ช่วยบอกเลยนะคะ เราเป็นคนสร้างขยะขึ้นมาเราต้องดูแล
ใช่แล้วเราก็ต้องช่วยกันนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณค่ะคุณพวงรัตน์เบญญากุลค่ะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคันนายาวที่ให้เกียรติรายการตีฆ้องร้องข่าวขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกน้ำคุณมะปรางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
ได้ข้อคิดดีๆอืม
ได้มากเลยด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเราก็ดูแลบ้านเรือนของเรานี่แหละเพราะเขาบอกว่าขยะจากบ้านเรือนเนี่ยแหละ
ค่ะ อืม
นะเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ไหมคะ นะคะ พลังเล็กๆของพวกเราเนี่ยสามารถช่วยลดงบประมาณที่จะมาใช้ในการกำจัดขยะของกรุงเทพมหานครได้อย่างที่ท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตคันนายาวบอกเลย
ค่ะ
จะได้เหลืองบประมาณไปช่วยเหลือดูแลอื่นๆ
นะคะพอท่านบอกแบบนี้เนี่ยเรานึกถึงสโลแกนเลยรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะเพราะเขาบอกว่าถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันงบประมาณที่เหลือเนี่ยค่ะก็สามารถไปบริหารจัดการให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นคนวัยไหนเพศอะไรทำงานสาขาอาชีพอะไร ถ้าเรารักกรุงเทพสักอย่างเราร่วมดูแลกรุงเทพของเราได้นะคะ
นะ อ่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามค่ะดิฉันกิติยาบุญเจริญค่ะ
ค่ะดิฉันปัจจรีสนสินพงค์ค่ะลากันไปก่อนนะคะ
ลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ